สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้ย่ำค่ำย่ำแลงพ้อกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์เพิ่นให้ เจ็ดเก้าสามครับ ตัดออกมากับเขาเต็มๆครับเจ็ดเก้าตรงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามื้อนี้อาจารย์เพิ่นมา ด่วนจีเลยครับย่ำค่ำย่ำแลงบอกว่า เน้น
เลขข่อย
เน้นให้ต่องวดครับ
ผมมันคันบ่เลขข่อยบ่คักผมบ่กล้าให้
เน้นให้ต่องวดเลยสัน ให้ว่ารับสายแถบรับสายแถบใหม่นะครับ
ทายว่าว่าเฮ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ
เอฟ ซี เฮาเข้ามาไปหลายไป ให้เอฟ
ให้ว่า
ซี เข้ามาเข้ามาเขาเบิ่งก่อนจะชิดไปเลขต้องงวดงวดนี้
มามาพี่น้องมา เบิ่งเบิ่งอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ไปนำนะครับเฮ็ดกับเขาวไปนำเด้อพี่น้องเอฟ
หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสิบแปดเข้ามาหลายๆ เอฟซี บุญน้ำหลายโทรมาหาทำบุญ
ซี ครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับ
เอาแต่เลขมาทำบุญมาได้ช่องใดคนก็บอกกันสั้น
ไปอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มานั่งรอแล้วครับ
เสียเอาแต่เลขมาทำบุญมาได้ไปทำไสก็ได้ทำน้ำอันจานจะชิดก็ได้ทำไปมึงได้ก็ได้
ทำหม้องได้
ให้ตั้งงวดให้รั่วๆให้ต่อเนื่อง
ขออนุญาตเด้อพี่น้องอาจสิหมอซักหัวความไปนำ
เอา พี่แอดมินเข้ามาไป เอฟ ซี เฮาเข้ามาหลายไป
เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
ตอนเย็นๆจังซี่บรรยากาศ
กำลังมากำลังมา
กำลังเข้ามา
ตอนเย็นๆมื้อนี้บรรยากาศดีๆมื้อนี้
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเอฟ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
ซี ครับ
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีพี่แอดมิน เอฟ ซี ทุกท่านโอ้ย
ครับครับ โอ้มื้อนี้พ้อกันย่ำค่ำเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผมพอดีผมก็เดินทางมา
ได้เวลาดีแม่นบ่อาจารย์เวลานี่
ได้เวลาดีเดินทางมาให้แนวทาง
ต่องวดเนาะอาจารย์เนาะ
ต่อนวด
โอ้ย
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ต้องต่องวดต่อเนื่องให้เอฟ
ครับ
ซี เฮา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมา รับสายจนสายแทบไหม้แม่นบ่อาจารย์
ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี เฮาผู้ติดตามผู้ตามผู้ซื้อผู้ซื้อก็คือได้เงินที่ผมบอก ให้ไปซื้อชุด อ่า สามสิบล้าน
ชุดสาม
ตัดเลนถือถือเลขเฮาเฮาถือผมให้ เจ็ดเก้าสามสามเก้าเจ็ดตัดเลนถูกแน่นอน
ครับถูกแน่นอนครับ
ถูกเอฟ ซี หลายท่านถูกอยู่โทรมาหาผมงวดนี้บอกต่องวดให้ทำบุญต่อเฮาแท้เฮา งวดที่ผ่านมาบ่ได้ทำจะได้ทำงวดนี้ละทำบุญ
ต้องให้ได้ทำบุญเนาะอาจารย์เนาะ
งวดนี้แหงไงปูมาหาผมแล้วผมได้เลข
โอ้ยเลขปูดิค่ะ
พอดีเลขออกปุ๊บ วันที่สิบเจ็ด มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพอดีแนวทางรัฐบาลผมให้เป็นแนวทางตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ สองตัวนี่เน้นตรงเป๊ะบ่เขาแต่เลขล่างวันนี้มือนี้บ่ให้เลขล่างโค้งสุดท้ายเพื่อจะให้เลขล่างเนี่ยพี่แอดมินบอก เอฟ ซี เฮาเขามาผมจะให้สามตัวตรงๆให้ตัวมันถือก้อน
ครับ ครับ
ให้ตัวถูกก้อนคือให้สามตัวตรงบน เขาบ่ได้เกี่ยวว่ารัฐบาลจะไปประกาศรางวัลอยู่ไสเขา หรือเมื่อใดขอให้เขาประกาศ ปีหนึ่งสิบสองเดือน ได้มาแล้วได้คักงวดนี้ซื้อง่าย
อืมยังไงบัด
ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเลยแม่นบ่อาจารย์
บ่ต้องกลับแต่ว่ามันเป็นหลัก หลักของผมแต่ว่าเราต้องไปตัดเลนแต่ว่าบ่อยากบอกว่าบ่ต้องกลับคือมันถึงแล้วล่ะ
ครับครับ
เอฟ ซี ได้เงินไปหลายแล้ว
อาจารย์
รับทรัพย์ก้อนโตนั่น
งวดว่างหันอาจารย์ให้ตัวใดก็ท้าวความให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่เพิ่นอยากฟัง
โอ้ เอฟ ซีใหม่
จ้า
เอฟ ซี ใหม่เป็น
จ้าเพิ่นเข้ามาใหม่
ติดตามช่องของแม่นวล
จ้าแม่นวลพาปังจ้า
พาปัง ผมให้ เจ็ดเก้าสาม สามเก้าเจ็ด คือตัวมันเขา
จ้า
รางวัลที่หนึ่ง เขาสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งบอกง่ายๆสินะพี่แอดมิน
ครับ
คือเจ็ดเก้าเขาเจ็ดเก้า
แม่ แม่น มันเป็นเลขธูปแม่นบ่อาจารย์
เป็นเลขทูบแต่ว่าเป็นขึ้นคู่เป็นของปูมาตาพูนเอามาตาผู้เขาคุ้ยที่ผมมาเนี่ย
โอ้เป็น จ้าจ้าแม่นแม่น
ตอนท้ายผมลงคลิปเลี้ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่
อืม
งวดนี้ปูให้มาคัก
เอ้ยแฮงคักแม่นบ่
บอกตรงไหลเพิ่นกระดาเฮา บ่บอกเพิ่นก็ว่าให้เฮา
ครับครับเอามันตรงๆเลยอาจารย์เพิ่นสิได้ไปทำบุญนำ
ให้ถือกงวดนี้ให้ถือกต่อเนื่อง รั่วๆไปเลย เอฟ ซี เฮาจะได้ทำบุญนำกัน
จ้า
บ่พลาด
โอ้คือเป็นตาใจขึ้นแท้อาจารย์
บ่พลาดอันพี่แอดมิน
ครับ
บ่พลาดบ่พลาดคืองวดนี้บ่พลาดแน่นอน
ใหญ่ใหญ่โพด
สามตัวตรงๆ โค้งสุดท้ายจะให้เลขล่างเพราะว่าเลขล่างเขาบ่เข้าเบิ่งนึงบอกตรงๆเลยพี่แอดมินเลขล่างเขาบ่เขาบ่เข้า
เลขล่างบ่เข้าแม่นบ่ครับ
เดี๋ยวเด้อ
เขาบ่เข้ารางวัลที่หนึ่งสองตัวเจ็ดเก้า นั่นแหละ
สิมีโค้งสุดท้ายอีกแม่นบ่อาจารย์ โค้งสุดท้าย
ให้เลขล่างให้เลขล่าง
เลขล่างมื้อนี้ให้บน
ให้สามสิบล้านชุดหาใบไปซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อช่องทางธรรมชาติคือธรรมชาตินี่กันว่าง่ายธรรมชาติก็คือบ่ถือกฎหมาย
โอ้ เพิ่นรู้อยู่ อืมเพิ่นอยู่อยู่รู้อยู่
นั่นล่ะกันว่าธรรมชาติคือหยังนั่นล่ะให้เฮาไปซื้อเอาเงินหมื่นเงิน แสนเงินเงินล้าน กันอยากได้ ให้พยายามซื้อคือผมให้ตัวสามตัวตรงๆนี้ไป อย่างน้อยก็ได้เห็นว่าผู้ละสามล้านได้หกล้าน
ครับ
โอ
แบ่งกันผู้ละสามล้านผู้ละหกล้านผู้ละสิบสองล้านอย่างน้อยๆได้แน่นอนให้ซื้อตามที่ผมบอกก่อนอันดับแรก
้ ค่ะ
อันดับแรกนี่คือให้ซื้อตามผมบอก ให้ให้เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตนี่ปูฤาษี
อาจารย์
ครับ
เขามาแล้ว
ปู่ฤาษีเข้ามาแล้วบ่อาจารย์
เขามาแล้วกันว่าภาษาปูนี่คือคือจังสีเด่น
อืม
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขนะครับ
นะ ผมให้ต่อเนื่องเด้อ
คอยเบิ่งตัวเลข
ครับ
พี่ให้เฮาไปลงทุนคือให้เฮาไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยหรือซื้อช่องทางธรรมชาติงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับ แชร์ไปเยอะๆครับ
แชร์ไปเยอะๆอืมสิได้เห็นหลายๆเนาะค่ะเนาะ
จะได้มีโชคนำกันครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ที่อาจารย์เพิ่นให้วังหัน เจ็ด หก บัดนี้เพิ่นว่าหกเตะทิม ให้เอาเก้ามาแทน
ถูกต้องที่ผมว่า งวดนี้มันง่ายแบบไหนก็งวดก่อนนี่งวดก่อนนี่ยังหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกแต่ว่างวดนี้ผมจะให้ง่ายๆเลยไม่ต้องกลับ ไม่ต้องตัดเอาไว้ตามตำแหน่งให้ไปซื้อตามตำแหน่งที่ผมให้ก่อนอันดับแรก
ครับ
เมื่อซื้อตามผมตามตำแหน่งผมมาได้แล้วให้ไปซื้อช่องช่องทางธรรมชาติพี่แอดมิน
อืม
ถูกแน่นอน ไม่ต้องเขียนบนล่างก็ได้ดอก นี่คือเด่น
ครับ
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นมาก สามตัวท้าย รางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนี่แน่นอนนี่
ครับ
โอ้ แน่นอน พี่น้อง
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแน่นอน กันว่ามั่นใจให้ไปซื้อช่องทางธรรมชาติหรือซื้อชุดห้าใบสามสิบล้าน ถูกแน่นอน
อืม
ง่ายๆเลขล่างยังไงได้ให้เพราะว่างวดก่อนเลขล่างผมว่าเขาเขาตะบนเจ็ดเก้า
เขาแต่กี่
อศักดิ์สิทธิ์
อืมเขาแต่เจ็ดเก้าเนาะอาจารย์เนาะ เจ็ดเก้าไม่ได้กลับ
อันนี้ให้ง่ายๆเลขผู้ให้
ค่ะ โอ้เลขปูที่บาทนี่มือนี่
อันเดียวกันผมใช้น้ำแท่นตอนที่แอดมิน
ค่ะ โอ
ใช้น้ำแท่นเลยบอกว่าเป็นปูอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
้
ครับ เขียนเบอร์โทรลงไปอาจารย์
ศูนย์หกสี่หกสามสี่แปดห้าเจ็ด
ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจน
แน่นอนพี่แอดมิน
แน่นอนสำหรับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่
เอายกโชว์พี่น้องเพิ่นจักหน่อยด้วยอาจารย์ยกโชว์
ตรงเป๊ะ
อันนี้ผมจะให้เลขที่มันเขาก่อนเลขล่างนี่ผมมีแล้ว
พี่น้องจัก ครับ
ปูกำลังจะ
อืมปูกำลังเข้ามาบ้านนี้พี่น้อง
บอกเลขล่างปูกำลังจะให้แต่ว่าเพิ่นมันก็ได้ให้ผมบอก
บอกก่อน
ถูกต้อง กันซื้อว่าเป็นงวดก่อน เอฟ ซี ท่วงผมอยู่แต่ว่าโทรมาหาผมหลายขอบคุณ เอฟ ซี เฮาที่ตามผมที่ถือเลขที่ผมให้ไปแนวทาง
ผู้เพิ่นมีเบอร์โทรอาจารย์อยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ช่องทาง
เอฟซีเห็นบอผลงาน เห็นผลงานบองวดก่อนเจ็ดเก้าผมให้ สามตัวบน ถูกสองตัวเจ็ดเก้า
แม่นค่ะ แม่น เพราะว่า
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับ ถ้าพี่น้องเคยตามผลงานของอาจารย์เพิ่นเคยเข้าตรงๆมาหลายงวดนะครับ
หลายงวดต่อหลายงวดจนลืมข้าว
เม็ดเดียวเม็ดเดียวนี่ตั้งแต่ไทยทำมาตั้งแต่ สามสี่ ปีขึ้นหลังนะครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่เคยให้บ่ว่าสิเป็นเก้าสองก็ตรงๆนี้โอ้สารพัดผมจำบ่ได้ครับ
เพิ่นเน้นล่าง
หนึ่งห้าก็ตรงๆนะครับเมื่อก่อนนะครับ
อืม
โอ้หลาย
ห้าเก้า
เก้าห้าห้าเก้าตรงๆคือกันครับ
เอฟซีเฮาเอางวดที่ผ่านมาเนี่ยสามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าเลข
ครับ งวดที่ผ่านมา
บนรางวัลที่หนึ่ง
งวดที่ผ่านมาตัดออกมากับเจ็ดเก้าตรงๆคือ
แม่น
ครับผม
กันครับ
งวดนี้ปูให้มาแล้วเลยมาบอก เอฟ ซี เฮา
ครับเจ็ดเก้า
จะได้
อืม
ตรงๆครับ
ปูให้เร็วเนาะ
อ่า
อาจารย์ให้มาเร็วงวดนี้
ถูกต้องถูกต้องจะได้
พี่น้อง เอฟ ซี ว่าไล่ตาว่าท่านอาจารย์
สี่สองสองสี่เอา
มานิ่งๆแป๊บเดียวนะครับ
ให้ไปซื้อแล้วจะได้เงิน น้ำออศักดิ์สิทธิ์ เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปลี่ยนภาษากับสิบสองเดือนคือเก่า
ซับให้เรียบร้อยเนาะอาจารย์เนาะนี่ เรียบร้อยเลย
เอฟ ซี ทั่วมาว่าเข้าใจแต่ว่าถืออยู่ว่าเข้าใจเลยเคิดให้เข้าใจง่ายๆเมื่อก่อนโม่หลาย
ชุด ครับ วันนี้ว่าได้โม่
เอฟ ซี ว่างวดนี้ไม่ได้โม่ให้จ้าจ้า
ให้จะจะ ให้เอาไปลงทุน
ไปซื้อลอตเตอรี่ทันที่
อืม
ชุดห้าใบ
ครับ
สามสิบล้านต่องวด
ครับ
สองสี่สอง ซื้อซ่องทางธรรมชาติ สองสองสี่สี่สองสอง
ครับ
เอาขอบพระคุณ พี่แอดมิน